พื่อนครับมาซ่อมลำโพงซับ นะครับ ซับ AJ นะครับตัวนี้เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กไฟเข้า นะครับ ลำโพงดูดทุบเข้าไปข้างในพร้อมกับมีเสียงดังตืดนะครับแล้วไปดู ภาคขยายนะครับตัวนี้ เปิดฝาออกมานะครับเพื่อนๆเป็นกรณีศึกษานะครับ เป็น ขา IC ไม่ได้ต่อนะครับ อีกด้านมีการตัดต่อในส่วนของ วงจรนะครับ เดี๋ยวผมต้องแกะตัวนี้ออกมาเอามาดูชัดๆดูเท่ๆกันก่อนนะเพื่อนนะ ถอดออกมาจากตู้ก่อนนะครับเพื่อนๆผมเห็นมีการตัดต่อลายวงจรด้านล่างของไอ้นี่ส่วนนี้ด้วยนะเพื่อนนะ นะครับ มีการตัดต่อวงจรด้านล่างนี้ด้วย มีการ เป็นการดำเนินการใช้ C ตัวเดียวนะครับ มีการใช้ TDA 2030 นะครับ มาใส่ที่นี่ แล้วก็มีการใช้ในส่วนของแผ่นรองมารองไว้ด้วย นั่นก็หมายความว่า D1875 ตัวนี้เนี่ย เพื่อนช่างอาจจะหาซื้อไม่ได้ นะครับอาจจะหาซื้อไม่ได้ มันอาจจะเสียไปตัวหนึ่งแล้วหาซื้อไม่ได้ตัวนี้ยังเหลืออยู่ก็เลยมาดัดแปลงวงจรเพื่อให้ IC ตัวนี้ทำงานเพื่อไปขับลำโพงนะตัวนี้1875นะเพื่อน ตัวนี้ TDA 2030 ที่ใส่มา TDA 1875 กับ 2030 ใส่เข้าไปดังไหมดังครับดังเลยนะครับเพื่อนวงจรเดียวกันครับการไปอัดเดียวกันหมดเลยครับ ใส่เข้าไปแทนกันได้เลยระหว่าง1875 กับ TDA 2030 เนี่ยใส่เข้าไปมันดังเลยแต่ปัญหามันตกมันก็ไปอยู่ที่ว่า 1875เนี่ยเขารับไฟได้สูงกว่า เห็นไหมครับในวงจรพิมพ์มาเลย17 โวลต์นะครับ แต่2030นี่จะต้อง12 โวลต์นะครับ ที่เป็น AC มานะครับแล้วทีนี้ไฟมันห่างกันเยอะ ไฟมันห่างกันตั้ง5 โวลต์นะครับ แล้วทีนี้มันก็ส่งผลให้ TDA 2030 นี่พังเร็ว นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะกับการรับไฟของเขาต่างกันนะ กำลังวัตต์ของ1875เนี่ยจะสูงกว่าเพราะไฟมันสูงกว่าไงครับ ก็เลยน่าจะเป็นที่ว่าหา IC 1875 นี้ไม่ได้ก็เลยเอา2030 นี้มาใส่แล้วก็มีการแก้ไขวงจร โดยการตัดนะครับ ตัดวงจรพวกเนี้ย โอ้สุดยอดมาก มีการตัดตรงนี้ ปกติแล้วมันจะต้องเชื่อมต่อมานี่แล้วว่าตัดตรงนี้เชื่อมต่อตรงนี้เนาะ โอ้โหนะครับสุดยอดมาก เอาสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนี้ IC ก็พังไปนะครับมีไฟออกลำโพงนะครับเปิดเครื่องปุ๊บดังตื้ดลำโพงดูดเข้าไปข้างใน นะครับ ก็คือการซ่อมไม่มีอะไรมากเลยนะเพื่อน ก็เปลี่ยน IC นะครับเปลี่ยน IC แล้วทีนี้นะครับ ก็ถอด IC ออกมาครับ นี่แหละนะครับนะนี่ก็ทะลุเลย <laughs> ตอนนี้ TDA 2030 นะครับ ถ้าจะใส่ในแรงดันที่สูงขึ้นก็เป็นพวก TDA 2050 อะไรพวกนั้นนะเพื่อนนะ ก็น่าจะใส่ได้เนี่ยแต่ผมก็จำไม่แม่นหรอกผมก็ไม่ได้เปิดดูด้วยนะไอ้ Data Sheet ของ TDA 2050 นะ ตัวนี้เขา LM 1875 นั้นเพื่อนนะ ที่ตัวเขา D นะครับเป็นตัว D นะ D 1875 นั้นเพื่อน ถ่ายภาพไม่ค่อยชัดหรอกD 1875 นะครับ มันก็จะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนำหน้าก็ LM 1875 ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะเพื่อน นี่แหละก็ใส่เข้าไป แล้วทีนี้ในส่วนนี้นะในส่วนนี้ เห็นไหมคุ้มค่ามากเลยหัวแรงผมจะไม่ให้มันหักง่ายนะเนี่ย กรณีศึกษาเนี่ย <laughs> ก็ต่อมาเห็นไหม แล้วก็จะขูดตัวนี้แล้วก็เชื่อมนะครับขูดตัวนี้แล้วเชื่อม วงจรจอดเข้าไปว่าทำไม <laughs> นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับเห็นตัดวงจรมานะครับ ก็จะเชื่อมเข้ามา ตัวนี้ก็เชื่อมมานี่ก็มีแค่นี้เองนะเพื่อนน่าจะมีแค่นี้แหละ ทีนี้นั่นเพื่อน เวลาจะใส่พวก IC อะไรพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าซิลิโคนนะเพื่อนซิลิโคนเอามาทาที่เป็นขาวๆหน่อยครับ เพื่อนเห็นบางคนก็บอกกาวอะไรขาวๆอะไรก็อันนี้ครับซิลิโคนก็ใส่เข้าไป จริงๆแล้วไม่ต้องใส่มากเลยนะซิลิโคนไม่ต้องใส่มากนะครับ คุณสมบัติของไอ้ซิลิโคนนี้ก็ช่วยระบายความร้อนแล้วมันช่วยระบายความร้อนได้ยังไง ก็คืออย่างนี้ครับ ด้านหลังของ IC นี่ครับมันจะมีรอยเล็กๆก็เรียกว่ารอยอะไรรอยตามดตาอะไรพวกนั้นเล็กๆเล็กๆกันนะครับที่เราอาจจะต้อง ใช้พวก แว่นขยายมาส่องดูเพื่อนจะเห็นว่าความไม่เรียบของหลังเนี่ยกับความไม่เรียบของมิเนียมระบายความร้อนมันจะมีความไม่เรียบอยู่ เท่าแมวข่วนเท่าตาไอ้รอยตามดอะไรพวกนั้น ซิลิโคนตัวนี้จะเข้าไปอุดรอยนั้น นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหน้าแปลนแบบเรียบสนิทกันเลยไง มันจะมีช่องโหว่เล็กๆอยู่ก็ซิลิโคนตัวนี้จะเข้าไปอุดในรอยนั้นนะ ก็จะทำให้พื้นผิวของไอ้ด้านหลังนี่กับพื้นผิวของไอ้ตัวไอ้เนี่ยไอ้ มีเนียมเนี่ย สนิท มากกว่าเดิมนะครับ 10-20% อะไรเงี้ยนะตามปกติเรา หมุนเข้าไปอาจจะได้สัก 80% ในการเชื่อมต่อแล้วใส่ซิลิโคนเข้าไปอีกโอ้โหมีพื้นที่ได้อีก เพิ่มก็อีกเป็น 10% มัน 90% เลยทีนี้ก็การระบายความร้อนก็ดีขึ้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้น เราไม่ต้องใช้ซิลิโคนเลยในกรณีที่ตัวนี้ผิวเรียบมันวาววับ ตัวนี้ก็มันวาววับเชื่อมต่อโอ้โหตอนนั้นไม่ต้องใช้ แต่ว่ากรณีแบบนี้ต้องใช้ละนะครับเหมือนผู้หญิงเขาแต่งหน้าแม่ <laughs> ถ้าหน้ามันหน้าสวยไม่ต้องแต่งอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าหน้า มันเป็น <laughs> ไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่นักเนี่ยเหมือนกระดาษทรายอะไรเงี้ยต้องเอาสีโปมาโปก่อนเนี่ยตัวนี้ก็ไปอุดอย่างนั้นแหละ <laughs> เอ้ยไม่ได้โทรมา ทาซิลิโคนก็ไม่มีอะไรมากเอาทาไปเถอะ เดี๋ยวมันก็จะไหลเข้าไปหากันเอาเองมันนั่นนะครับ นี่ผมทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูนะบางคน ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องตัวนี้มากนะครับคิดว่าซิลิโคนมันจะเลิศเลอ perfect เลิศหรูอะไรก็จริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น นะครับก็ทาซิลิโคน ก็ใส่เข้าไปบางคนบีบใส่เลยแล้วแต่มันจะวิ่งไปก็มี <laughs> มันบางทีมันก็วิ่งไม่ทั่วนะถึงนะก็ใส่เข้าไป โอ้ยใส่ยากเหมือนกันนะบางทีเนาะเห็นไหมมันไม่ค่อยตรงนะบางที <laughs> ยังไงก็ใส่เข้าไปให้มันได้แล้วกันนะเพื่อนนะใส่เข้าไปให้มันได้แล้วกัน เนี่ยเวลาหมุนน็อตเข้าไปมันก็จะบีบลงมาเนี่ย ซิลิโคนพวกนี้ก็จะเปดออกนะก็ว่ากันไปนะ <laughs> ก็ถือว่า โอเคแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ใส่แผ่นรองนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่ได้ใส่นะครับนะ ก็ มันก็มีอย่างนี้แหละอันนี้แค่จะเปลี่ยน IC นะผมพูดเยอะหน่อยนะเพื่อน เห็นไหม เพื่อนๆจะเช็ดออกหรือไม่เช็ดก็ได้ให้มันอยู่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลักใหญ่ใจความคือเราอยากจะให้ซิลิโคนมันอยู่ ด้านหลังของ IC นั่นแหละนะครับเพื่อที่จะไปอุดรอยนั่นนะนี่ก็คือหน้าที่ของเขาแล้วก็ ต้องการคุณสมบัติตรงนี้บางคนบอกว่าหาซื้อซิลิโคนไหมก็ได้เอาคุณสมบัติของยาสีฟันได้ไหมอะไรเงี้ย มัน จะพูดอย่างนั้นผมก็ไม่ฟันธงนั้นเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของไอ้เจ้ายาสีฟันเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติเหมือนไอ้เจ้าซิลิโคนหรือไม่นะครับ ไม่รู้จริงนะครับตรงนี้ ถ้ายังไงก็ลองดูนะเพื่อนนะเผื่อมัน ตัวนี้ต้องแน่นนะครับเผื่อมันจะแทนกันได้จริงนะไอ้ยาสีฟันกับซิลิโคนเนี่ย ใส่ IC อะไรต่างๆนะครับก็ดูการตัดวงจรแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ดำเนินการต่อเข้าแล้วนะครับ นะครับ ก็คือแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย IC ตัวนี้นะครับที่มันเป็นเบอร์ D1875 นี่นะครับนะ ต่อมาขับลำโพงตัวนี้ และทีนี้การตัดแล้วก็ต่อวงจรในลักษณะที่เพื่อนเห็นแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการเอาลำโพง2ตัวมาขนานกัน โดยที่ IC ตัวนี้ไม่ให้ทำงานก็เนื่องจากว่า IC ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ 2030 นะครับ เพื่อนช่างอาจจะหาเบอร์ LM 1875 นี้ไม่ได้ ก็เลยเอาลำโพงมาต่อขนานกันเลยนะครับ เพราะว่าแอม2ตัวเนี่ยครับ IC 2ตัว 1875 ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเขาจะแยกขับตัวนี้ขับลำโพงชุดนี้ อีกตัวนี้นะครับก็ขับลำโพงอีกชุดนี้ สัญญาณ Input เขาเป็นโมโนนะครับ สัญญาณ Input เป็นสัญญาณ Input เดียวกันนะครับ เป็นการจัดวงจรแบบโมโนธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับ แต่เอาสัญญาณ Input เดียวกันนะเข้ามานะครับ ก็เลยนี่แหละทำให้เป็นเหมือนเก่าแล้วนะครับ ก็ดังได้แล้วอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่จะบวมแล้ว เวลาเปิดแรงๆ ไม้จะนะครับนะไม้เขาบวมมากเลยก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนนะ ก็คือตัวนี้ก็เสียในส่วนของ IC ขยายนั่นแหละนะครับ D1875 ที่ตัวเขาครับ LM 1875 ที่ผมใส่เข้าไปก็น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละนะครับ ในส่วนของ TDA 2030 นั่นน่ะใส่แล้วก็ดังได้นะครับ แต่ว่าก็จะร้อนมาก เพราะว่าเขากินแรงดันไฟคนละระดับกันนะครับเพื่อนครับโอเคนะเล่าเพื่อนฟังครับเล็กๆน้อยไป ก็คงจะต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ